เหมือนจะไปเที่ยวกันแล้วก็อีวุฒไม่ไปแล้วก็เลยเหลือเหลือเหลือหนูไปกับตาลใช่ป่ะ
อ่า สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิแบดบัดนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย vlog นะครับ ไม่ได้ถ่ายนานมากนะครับผม วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะใต้นิวซีแลนด์นะครับ โดยเราจะเน้นทะเลสาบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับผม ขับมาเนี่ย เห็นแบบเอ่อทำทำทำอะไรกันนะ <laughs> ถ่ายรูปนะครับผม ใครมานิวซีแลนด์ก็ต้องถ่ายอย่างนี้แหละ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอาจจะเห็นหิมะ นิดนึงมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับ ก็วันนี้มาที่ Lake เทคาโปนะครับ แต่วันนี้เราจะไปนอนที่อีก lake หนึ่งนะครับผม Lake เทคาโปเนี่ย ใครมานิวซีแลนด์ก็ก็ต้องมานะ ไม่มาก็ไม่ถึงนิวซีแลนด์แหละ ข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม หนาวพอสมควรช่วงนี้ฤดูหนาวนะครับ คนก็มาเที่ยวเยอะ ก็ที่เรามาเนี่ยมันประมาณเก้าโมงเช้านะครับ ปกติแล้วเนี่ยน้ำมันจะไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้นะครับ คือมันมันจะมีแบบมีพื้นที่ให้เราเดินเยอะมากเลยตรงเนี้ย ตอนที่แบบว่ามาแบบช่วงบ่ายๆนะ แต่ช่วงเช้านี่น้ำขึ้นเดินเลยไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็น้ำเป็นสีฟ้าสวยมาก ใครที่มาเนี่ยก็ ต้องมาจังหวะดีๆนะ เพราะว่าถ้าน้ำลงนี่สวยมากนะครับผม แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับ คนเยอะนะช่วงนี้แล้วก็น้ำใสมากนะครับ เย็นแบบ ต้องเรียกว่าเย็นชิบหายเลยครับผม <laughs> นี่ครับ ส่วนใครที่อยากแบบว่าอยากซื้อบ้านริมทะเลสาบ Lake เทคาโปนะครับ อย่างเช่นบ้านหลังนี้เนี่ยก็ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนดอลนะครับผมประมาณสามสิบล้านได้นะ บ้านนี้ขายไปแล้วนะครับล้านสามคูณยี่สิบสองไปนะ ก็ประมาณยี่สิบสามสิบล้านนะครับผม บ้านริมทะเลสาบนะครับ บ้านนี้เจ็ดแสนก็ไม่แพงเท่าไหร่เจ็ดแสนคูณยี่สิบไปก็สิบห้าล้านอะไรประมาณนี้สิบห้าสิบหกล้านเอาแล้วครับ แล้วก็หลังจากที่เราเดินเล่น Lake เทคาโปเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเมาท์จอนต่อนะครับ เขาบอกว่าวิวสวยอันนี้ผมไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วก็แวะมาซื้อช็อกโกแลต แล้วก็น้ำสองขวด เสียไปประมาณเกือบสามร้อยบาท <laughs> ซื้อแค่เนี้ยเกือบสามร้อยนะครับ ก็ไปเดินทางไปต่อนะครับผม เอาแล้วครับ แล้วเราก็มาถึงเมาท์จอนนะครับผม ค่าขึ้นมาข้างบนเนี่ยประมาณ แปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ข้างบนจะมีชื่อว่า Astro Cafe นะครับ เนี่ยคาเฟ่นะครับ แต่มันปิดนะวันนี้นะครับผม ซึ่งคนอยู่นิวซีแลนด์มาตั้งหลายปี บางคนก็ยังไม่รู้นะว่ามีที่นี่ด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ สวยมาก คือเราจะเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผม นี่ นี่ก็เป็นเลคเทคาโปที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราไปถ่ายวิวกันดูนะครับ นี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก บอกเลยว่า สวยมาก นี่คือทะเลสาบที่เมื่อกี้เราไปโบสถ์มานะ โบสถ์อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย นี่คือโบสถ์นะครับผม แล้วนี่ก็วิวอลังการ สุดๆครับผม สวยมาก และสำหรับคนที่มานิวซีแลนด์นะครับ ต้องมาแวะที่นี่นะฮะ ผมบอกเลยว่าต้องต้องมานะครับ ต้องมา High Country Salmon นะครับผม เป็นแซลมอนที่เลี้ยงโดยธรรมชาติ โดยใช้น้ำของนิวซีแลนด์อะไรประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวไปกินกัน ผมกินมาแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็ไปกินอีกเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับผม มีแบบแซลมอนให้ลองกินหลายขนาดนะครับ
ดูดีดูดี
อันนี้ก็จะเป็นข้าวปั้นแซลมอนนะครับผม แล้วก็เป็นแซลมอนเคบับนะครับ แล้วก็เป็นซูชิแซลมอนนะครับ ซึ่งเราไม่ได้สั่งแซลมอนซาชิมิมานะ เพราะว่ากินบ่อยแล้วนะครับผม แต่บอกเลยว่าแซลมอนที่นี่สดมาก ตายกันเมื่อเช้า
อืมงั้นแม่ช้อนมันอยู่ตรงกลาง
คนนี้นี่ ถ้าบอกว่าอร่อยคืออร่อยแน่นอนครับ อร่อยไหมฮะ
เดะ มีไว้ช้อนอยู่
คือต้องมาใช่ไหมนิวมานิวซีแลนด์ต้องมาไหมครับ
มามากินแซลมอนพี่แบ่งไปเลย
แซลมอนเด็ดสุดๆครับผมต้องมากินนะฮะ
อร่อยจริง ขอคำหนึ่งขอคำ
เพื่อนๆ
แม่เอาไหมแม่จิ้มไป นี่เท่าไหร่อีดอนเนี่ย
ตกปลาแซลมอนครับ
อีดอน
โอ้
เราได้เลยนะ
นี่นะครับ เรียกว่า Clay Cliff นะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะแวะก่อนที่เราจะเข้าที่พักนะครับ น่าจะเป็นที่ที่แบบว่าคนไทยไม่ค่อยมาหรือเปล่าคุณ
อืม
ที่รักที่เราอยู่มากี่ปี ที่เราอยู่มาห้าปีไม่เคยมาเลยนะครับ ผมอยู่มาก็ประมาณปีนิดๆก็ยังไม่เคยมานะครับผม ต้องขึ้นเขาไปใช่ไหม
ใช่ ขึ้นไปทางโน้น
หนาวมากนะครับตอนนี้
ขึ้นไปทางโน้น
ไปฮะ
ทางทางเลย
น้ำเปียกเลยใบมัน
และนี่ครับหลังจากที่เราเดินมาประมาณสิบนาทีนะครับ มันก็จะเป็นช่องแบบนี้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวไปถ่ายข้างในกันดูนะครับ ซึ่งหินมันเหมือนกับเป็นหินดินโคลนอะที่แบบก่อตัวเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยมา ไปดูข้างในกันอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ มันสวยมากเพื่อนๆคือแบบ คือมันมันไม่รู้จะอธิบายไงคุณเนาะ
อืม
สวยไหม
สวย
สวยมากครับ คือแบบถ่ายรูปมาเหมือนกับเป็นภาพวาดเลยข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบหินโคลนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ยุ่งกับมันนะ แต่ก็มีคนไปแคะๆบ้างครับ อยากรู้มันคืออะไรนะครับ เขาก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้แคะนะนี่สวยมาก
เดี๋ยวพี่เจอแยกแล้วพี่ก็ต้องเลี้ยวออกอ่ะ เจอแยกก็เลี้ยวซ้ายไปแบบเมื่อคืนใช่ไหม ใช่ค่ะ ไปร้านเมื่อคืนใช่ไหม เออไม่ไม่ใช่ร้านไปเมืองเมื่อคืน ไปแบบเมื่อคืนเหรอ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยกลับมาปุ๊บนอนเลยเหนื่อยมากไม่ได้ถ่ายปิดคลิปอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พักนะครับ ใกล้ๆที่พัก ตื่นมาประมาณลบหนึ่งลบสองนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เอาแล้วครับ หลังจากที่เรากินอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังอยู่ในเมาท์คุกนะ แต่ผมมาที่ทัสมานเลคนะครับผม มันคือจุดที่แบบ คนไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะ เพราะว่าจุดหลักเนี่ยผมเคยทำคลิปไปมา สองสาม รอบแล้วนะครับ จุดนี้เนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมาน้อยมาก แล้วก็คนไทยน่าจะแบบรู้น้อยประมาณนี้นะครับ ก็จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะ นี่ก็จะเป็นแทร็กทางเดินนะครับผม เดินขึ้นเขาไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็จะเห็นเป็น Blue Lake อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็มาไปเดินกันนะฮะ ตอนนี้ประมาณเที่ยง หนาวอยู่แต่มันก็ไม่ได้หนาวมากนะครับผม เหนื่อยไหมฮะ เหนื่อยไหม
ไม่เห็นเหนื่อยนะ หอบอยู่คนเดียวเลยเนี่ย ลงไปสวย
แล้วเราก็เดินมาถึงจุดแวะแรกนะครับ มันเป็นชื่อว่า Blue Lake นะครับ จุดที่สองเนี่ยเราเดินขึ้นไปเป็น ดูเป็น glacier นะครับผม นี่ก็เป็น Blue Lake นะครับ Blue Lake แม่งแต่เขียวอีเลย คือตอนนี้มันน้ำมันแข็งหมดเลยนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ ผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ และนี่นะครับก็มาถึง Blue Lake แล้วนะครับ เป็นน้ำแข็งหมดเลย ไม่กล้าเดินลงไปนะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน้ำแข็งมันแหกนะครับ เอาละครับ แล้วเราก็เดินขึ้นมาอีกจนถึงเกือบจุดสูงสุดแล้วนะครับผม ไอ้เมื่อกี้คือข้างล่างนี่ก็เป็นทะเลสาบน้ำแข็งที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น วิวธารน้ำแข็งนะครับผม ซึ่ง ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เหนื่อยมาก หอบแฮกๆแล้วฮะ ไป เอาละฮะ แล้วเราก็ขึ้นมาจุดสูงสุด Glacier View นะครับผม คือตอนที่ผมมาหลายปีมาแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ แต่ตอนนี้เนี่ยน้ำมันเป็นน้ำอ่ะ มันไม่เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็ถือว่าสวยมาก วิวรอบๆก็อลังการ ถือว่าคุ้มค่านะที่เดินขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทาสมานนะครับ ใครจะมาก็แวะมาได้ที่เมาท์คุกนะครับผม เอาแล้วครับ แล้วเราก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะกลับบ้านเลยนะครับผม ซึ่งผมก็จะคงปิดคลิปตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าก็คงไม่ได้แวะอะไรแล้วนะครับ ประมาณบ่ายสองแล้วตอนนี้นะครับผม โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ vlog เนี่ยนานๆผมทำทีเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ทำงานเยอะนะครับผม แล้วก็ พยายามที่จะอัพคลิป rov ให้บ่อยขึ้นด้วยนะครับ ไม่มีเวลาเล่นเกมเลย <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ